เดี๋ยวกิวกินน้ำก่อนแล้วติดคอเกียวเกียวเอาซอสมะเขือเทศใช่ไหมลูกใช่ไหมเออเดี๋ยวกินน้ำก่อนเดี๋ยวติดคอ
เย้เลยจรวดจะเข้าปากกิวแล้ว
อร่อยไหม
จิ๋วคือดำเหรอจิ๋ว
ทั้งหมดจ้ะ จรวดมาที่จอที่จอ
อะไรจรวดอะไรวะ
จรวด
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัตว์พวกกูแค่ชอบซีวอ
ตอนนี้เรากำลังออกจากโรงแรมนะครับ กำลังมุ่งหน้าสู่ ขุนช่างเคี่ยนนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ขุนช่างเคี่ยนอยู่ข้างบนดอยสุเทพนะครับ ตรงนู้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ น้องฟามี่มาไหว้ครูบาศรีวิชัยนะครับ ก่อนขึ้นดอยสุเทพนะครับ ก่อนขึ้นดอยสุเทพปุยมาแวะไหว้พระครูบาศรีวิชัยนะครับ
วันนี้อันนี้คือบ่ายขอพ่อเราสองชุดเนาะ
อ่า
ค่ะสองชุด
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลังจากไหว้ครูบาศรีวิชัยเสร็จนะครับ เราก็จะขึ้นไปบนดอยนะครับ สุเทพปุย
เปียว
อุทยานแห่งชาติสุเทพปุยแล้วก็ไปขุนช่างเคี่ยนนะครับ เพื่อที่จะไปดูซากุระเมืองไทยนะครับ แน่นอนครับแน่นอน
ว่าคิวอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวใส่ให้
มาถ่ายรูปก่อน เออเดี๋ยว
ไปถ่ายรูปก่อนลูกปะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน
ลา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 
จุดชมวิวดอยปุยนะครับ ข้างล่างมันจะเป็นหมู่บ้านมงนะครับ หมู่บ้านมงนะครับ ข้างล่าง ทางขึ้นแคบมากเลยนะครับ ต้องอันตรายนะครับ เวลา ขึ้นลูกเรากำลังขึ้นไปขุนช่างเคี่ยน เวลาถึงทางโค้งเราต้องบีบแตรนะครับ เพื่อจะให้อีกฝั่งรู้ว่ามีรถสวนมา
คิวไม่ได้ลูกไม่ได้ลูกไม่ได้ ทางแคบลูก
ตรงนี้คือจุดกลางเต็นท์นะครับ ลานกลางเต็นท์ดอยปุยนะครับ
ป๊าป๊าอยากกางจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปว่างๆลูกเรามาใหม่ เรามารอบหน้าเดี๋ยวป้าจะพามากางเต็นท์นอน ใช่แล้ว
น้องๆมาดูซากุระกับพี่ฟามี่นะคะน้องๆน้องๆ
ถึงแล้วครับ หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยน ไปหาที่จอดรถกัน
แบกแบกคู
โอเค เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฟามี่มาถึงหมู่บ้าน ขุนช่างเคี่ยนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปดูมา เนี่ยลูกเขาเรียกดอกซากุระ พึ่งอยู่ตรงไหน
นี่ไงเพิ่งเจาะดอกไม้อยู่
อ๋อมันไปแล้วลูกไปแล้ว
มันกินดอกไม้เหรอ
ใช่แล้วมากินน้ำหวานลูก
เหรอ
นี่มา
เย้เรามาถึงแล้ว นี่เราถึงแล้ว ดอกซากุระสวยมากเลยไป ดูไก่
ไม่ดูไก่เดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวขึ้นรถ
ว่าตัววายดีกว่าว่าตัววาย ตัววายแล้ว
อามี่กับวากิวอยู่ไหนเนี่ย
บ้านฉุนข้างเที่ย
อามี่เงยหน้าขึ้นหน่อยยิ้มหน่อยลูก เด็กดอยเด็กดอยเขียนอะไรนะเด็กดอยเนี่ย
หนูวาดรูปอยู่ รูปเป็นกับ อันนี้ วันนี้พี่ฟามี่หิวข้าวแล้วเดี๋ยวมากินข้าวกับพี่ฟามี่นะคะ
มาแวะกินข้าวนะครับ แล้วก็กินกาแฟ บรรยากาศดีครับ อ้าวมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วลูกมาแล้วฟามี่ นี่กะเพราไก่ไข่ดาว อันนี้ข้าวผัด ไข่ดาว มาเลย เมนูนี้ไม่เคยกินนะครับ ไก่ต้มสมุนไพรนะครับ อันนี้อยู่บน ขุนช่างเคี่ยนนะครับ ไก่ต้มสมุนไพร ไก่ต้มสมุนไพรแบบบ้านๆเคยกินอยู่นะครับ ของอีสาน วันนี้อยู่บนดอยไม่รู้ว่าเขาใส่สมุนไพรอะไรบ้างนะครับ มาลองชิมไก่แล้วก็ชิมน้ำดูนะครับ กินแปลกๆไม่เคยกิน ขิงรสชาตินี้มาก่อน น้ำแดงๆน่าจะมาจากใบอย่างนี้นะครับ น้ำมันแดงๆออกแดงๆหน่อย น่าจะมาจากใบนี้นะครับ ไม่รู้เขาเรียกใบอะไร ลองชิมดู ไม่แย่ไม่แย่ ก็โอเคอยู่ใช้ได้แต่ว่าแค่ยังไม่คุ้นเท่าไหร่ ยังไม่คุ้นกับกลิ่นเท่าไหร่
บ๊ายบาย